สวัสดีค่ะ เลิกงานมาแล้วพี่น้อง เลิกงานมาแล้วก็มากินขนม พอดีมาฮอดบ้าน ก่อนสิเฮ็ดงานบ้านงานซองก็เอาผ้าซักแล้วเนาะ เอาผ้าเข้าตู้เรียบร้อย ก็เลยสิมากินขนมก่อน กับกาแฟ ไปเฮ็ดงานมากะ กินหยังบ่จักบ่ แซนด์วิชคือเก่า ลองซัน
No, thank you.
พ่อใหญ่สิไปทางนอกจ้ะ วันนี้เพิ่นใส่เสื้อเนาะ <laughs> I think today you wear the shirt. Normally you take off the shirt.
Too hot for shirt, darling. Too hot.
ธรรมดา ธรรมดาก็ใส่ ถอดเสื้อ มื้อนี้ใส่เสื้อสิไปทางนอกจ้ะ สิไปดื่มตัวฝรั่งสิมีหยัง อันลางเทื่อก็เว้าอ้อแอแอ พี่ยัง อันพี่น้องบ่ต้องแปลกเด้อ คันเว้าอ้อแอเด็กน้อยนะ เมา เป็นเรื่องธรรมดาของฝรั่ง เพิ่นจะกินเฉพาะเสาร์อาทิตย์จ้ะ เสาร์อาทิตย์วันธรรมดาก็บ่แตะเลย เพราะว่าเขาเฮ็ดงานเขาบ่สามารถจะกินได้พี่น้อง ทางบริษัทเขาบ่ให้กินเลยนะ เพราะว่าคันไปกินเลยเฮ็ดงานบ่ได้เต็มที่ก็ซั่นก็บ่เห็นบ่ ทุกวันศุกร์ทุกโรงงานเลยนะ เขาสิเลิกแต่เว็น เขาสิเลิกแต่เว็น I say in English culture in the factory, people work in factory on a Friday, they finish early. Lot almost the factory they finish early, yeah.
Yeah, lots of them.
Yeah. They let them people go to the pub to relax, yeah? Because they work all week. Yeah. They try it, yeah, that's true.
Yeah.
เนี่ยพี่น้อง นี่หลี เพราะว่าเพิ่นให้ไปรีแลกซ์เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดงานมาทั้งอาทิตย์หนึ่ง ทั้งอาทิตย์นะ เพิ่นก็สิให้ปล่อยให้เป็น ให้เลิกแต่เว็น ไปดื่มกันนะ พี่น้องกับพี่น้องผู้ใดเคยมาก็สิรู้เนาะ พี่น้องผู้ใดเคยมาก็สิรู้ว่า วันศุกร์วันเสาร์เนี่ยแน่นเอียดเลยนะ ทุกผับ ผับมี 200 ผับก็สิแน่นทุก 200 ผับ I say all the pub on the Friday and Saturday full the pub, yeah. But Sunday not a lot.
Not so much Sunday. People got to work tomorrow.
เพราะว่าอันวันอาทิตย์บ่ค่อยปานใดพี่น้อง เพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยเขาสิต้องเฮ็ดงานมื้ออื่นนะ เขาสิบ่ปานใด เขาบ่กินกันหลายนะพี่น้อง คนก็บ่ค่อยช้อปปิ้ง บ่ค่อยหยังหลาย คันวันเสาร์ วันศุกร์วันเสาร์พี่น้องแน่นทุกที่เลย เป็นประเภทนี้เขาเนาะ เขาก็ว่าก็บ่ได้ คันมีฟุตบอลสิพี่น้องเอ้ย แน่นตึ๊บเลยแหละ จากโรงงานของหมองกว่าเฮ็ดพี่น้อง ย่างไปสนามฟุตบอลน่ะแอสตันวิลล่าน่ะ10 นาที ย่างปันย่างไปนะ บ่ฮอด10 นาทีซ้ำ เกือบ10 นาทีนั่นล่ะ เมื่อใดมีแข่งฟุตบอลเนี่ยโอ้ย รถจอดเต็มหน้าโรงงานยาว แน่นหมด I say from the factory I work go to the Aston Villa Park, not far, about 10
About half a mile.
minutes,
Yeah.
10 minute walk or not 10 minutes.
Less than 10. Yeah.
Yeah, less than 10.
About 5 minute walk.
Yeah, not far. When they have match, oh, lot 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 the car park in there. หลายพี่น้องหลายอีหลีเข้ามาฟุตบอลน่ะนะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเล็กเด็กน้อยจูงกันแซวสะดีนะการกีฬาไปเบิ่งกีฬาพี่น้องไปเบิ่ง หลายแห้ง อันกีฬาอันวิลล่าแอสตันวิลล่าเป็นอัน ทีมของอัน โปรดของอันเจ้าชายวิลเลียม แต่วิลเลียม Prince William they like the Aston Villa, yeah.
Yeah.
เขาอันมักนะเขามักแอสตันวิลล่าเขาก็มาดูนะเขาก็มาดูกับปกติเขาก็บ่ได้มันนะนะเขาก็นั่งเพิ่น เขาก็นั่งคนก็นั่งเต็มนั่นแหละก็นั่งคือกันเขาก็นั่ง เพียงแต่ก็ได้นั่งหมองดีๆจักหน่อย <laughs> ปก็นั่งเต็มคือกันนั่งคือกันก็เข้าไปคือกัน นั่นแหละพี่น้อง พูดถึงเรื่อง ผู้ใดมีแฟนฝรั่งที่ว่า เขาไปดื่มไปหยังก็เป็นเรื่องปกติของเขานะ เป็นเรื่องปกติเลยแหละเขาไปดื่ม เขาไม่ได้ดื่มแบบหัวทิ่มหัวเมาอ่ะแบบเมาเอเละเทะทะบ่แมน แต่เขามากินแบบ เงินเช้าต้องไปเฮ็ดงานเขารู้โตเขาพวกนี้ ก็สิมีแบบกินจนลุงจนเลิกก็สิมีส่วนหน่อยนะส่วนหน่อยมากเลยแหละน้อยหน่อยเลยแหละ เพราะว่าก็ต้องเฮ็ดงาน นั่นแหละ ก็ยังมาบ่ต้องตกใจได้จ้าเด้อกันผู้ใดมีผัวฝรั่งผัวฝรั่งกินเหล้า <laughs> บ่ต้องตกใจ <laughs> เป็นเรื่องธรรมดาจ้ะเรื่องธรรมดาเลยแหละ ไปกินเหล้าน้ำผับน้ำหยังกับบ่แบมีอัน เรื่องอย่างอื่นนอกจากไปกินเหล้าไปคุยกันเขาก็ไปคุยกันเป็นหมู่เป็นหมู่ ถ้าผู้ใดเคยเห็นนั่นเคยถ่ายให้เบิ่งอยู่วัน ผับเป็นใดนะ ก็ไปนั่งกินคนก็ไปนั่งกินไปคุยกัน I see a lot of people go to the pub, go to drink and talk with friend, yeah, go to see friend, yeah. Go to พี่น้องเขาก็ไปหากันไปคุยกันเนาะ เขาไปผับก็ไปคุยกันไปกินเหล้าคุยกันไปม่วนกันนะ บ่ได้ไปอันตีกันนะบ่มีนะ น้อยมากเขาจะตีกันน้อยน้อยนั่นแหละน่ะ สิมีคนไปเห็นเมาแล้วตีกันบ่มีในผับนั่นบ่มี นอกจากอันทีมฟุตบอลที่ว่า กูมักทีมนี่มึงมักทีมนี่กัดมื้อนั้นเขาสิไปแข่งกันนะพี่น้อง เกิดว่าเขาสิไปแข่งกันนะ เกิดว่าข่อยอยู่ทีมแมนยูจะอยู่ทีมเชลซีเนี่ย ก็สิมีคอมเมนต์กันอยู่นะแต่บางเทื่อนะคอมเมนต์กันอยู่ทีมกูเก่งกว่าทีมมึงบ่เก่งนั่นนี่นะคอมเมนต์กันอยู่บางเล็กน้อยแต่ก็ว่าบ่มีปัญหา เคยอย่างตั้งแต่เขามาอยู่นี่ก็มีทีหนึ่ง ที่มัน แอสตันวิลล่าเตะกับอัน แมนยูใช่ใช่ใช่ แล้วก็ไปกินอันในกับอันทีมแมนยูนะอยู่อันซันเทิง มันมีผับมีสองซันอันล่างผับก็มีสองซันเนาะแมนยูซันเทิงอันแอสตันวิลล่าซันล่าง ตีกันมาลัง <laughs> ตีกัน โอ้ได้ผับนั่นนะ โต๊ะกระจุยกระจายเหมือนตำรวจมาเต็มกะเศร้า <laughs> ไปเบิ่งฟุตบอลต่อแค่นั้นเด้ ตีกันแล้วก็ตำรวจก็ มาห้ามปรามก็เอาไปแล้วก็ไปเบิ่งฟุตบอลต่อคือเก่าคือจะบ่ผิดกันเนี่ยเอ้าสูผิดกันคือจังแนวนั้นว่าซั่น I say the fan, football fan, they fight, yeah.
Mm.
Before since I came here a long time, I saw one time in the in town, what the name pub in town,
I don't know which one you mean. Square peg? No.
No, but not square peg, you know one spoon in town
By Rose.
next to Byron, opposite the NH NDC, oh, not NDC.
Figure of eight. Solomon Cutler, I don't know.
Salamanca
Something.
อืม นั่นแหละพี่น้องตีกันมากัน อันซุ่มแมนยูกับซุ่มในอันแอสตันวิลล่า ทีมตีกัน ทีเดียวนั่นแหละตอนที่มาอยู่นี่10 กว่าปีไม่ทีเดียว พี่น้อง อันแบตเตอรี่โทรศัพท์ก็ค่าแต่เมิดเนาะค่ะเล่นพ่อใหญ่แล้วบ่ได้ลาพี่น้องซ้ำ อันพ่อใหญ่บอกที่รักฉันไปก่อนนะใช่ไหม ฉันไม่ได้ลาก็เลยไม่เป็นไรหรอกเนาะบอกเขาด้วย <laughs> บอก แบตเตอรี่หมด อัน กำลังจะสินั่งเบาๆไปเวิร์บ โทรศัพท์ดับไปตกใจแบบแบตเตอรี่หมด <laughs> นี่แหละ ความติดมักง่ายนะพี่น้องความจะบ่เบิงเนาะบ่รอบคอบเตือนให้เรารู้ว่า สิ่งที่ไม่รอบคอบอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ <laughs> เกิดขึ้น ความผิดพลาดเกิดได้ทุกเมื่อ เนี่ย ความผิดพลาดเกิดได้ทุกเมื่อนี่แหละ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 ให้ลูกกำลังทายดีๆนะวับไปเลยตกใจมันโทรศัพท์เป็นอย่างพี่น้องเอ้ย มากินกาแฟน้ำกันจ้าพี่น้องนั่นน่ะเราบอกเรื่องอันนั้นน่ะ เจ้าชายวิลเลียมเพิ่นมา เบิ่งฟุตบอลพี่น้องเพิ่นมาดูดูเด้ เพิ่นมาดูดูเพิ่นกับมากับ เพิ่นกับมาลังเทื่อกับมากับเมียเพิ่นนะ ลังเทื่อกับมากับเมียเพิ่นลังเทื่อกับมากับอันผู้เดียวเพิ่นเพิ่นนักฟุตเพิ่นมักอันฟุตบอลแอสตันวิลล่าเพิ่นมัก คนก็เห็นเพิ่นก็ย่างไปเด้อ ธรรมดา ไปธรรมดาเฮา นั่นล่ะเพิ่นก็มาเบิ่งนั่นแหละพี่น้องโรงงานอันบ่องก็เฮ็ดน่ะบ่ไกลจากสนามกีฬาเด้ ย่างประมาณบ่ฮอด10นาทีดอก ยามมีแข่งสิโอ้ยพี่น้องเอ๋ยหลายโพดหลายพะโล คนนี่เต็มกันยังว่าเบอร์มิงแฮมน่ะเป็นเมืองใหญ่รองจากลอนดอนพี่น้อง เป็นเมืองอุตสาหกรรมผู้ใดก็อยากมาอยู่ผู้ใดก็อยากมาเฮ็ดงานเนาะผู้ใดก็อยากมาอยู่เพราะว่าคือจังหันซุมเฮาจะข่อยอยากมาหาเงินเนาะก็ต้องมาอยู่เมืองนี้ เมืองเบอร์มิงแฮม ของกระถึกของกินของหยังของทางอัน เอเชียเฮานะเพราะว่าคนเอเชียมาอยู่หลาย สมัยก่อนบ่มีตีนไก่จ้าตัวมือเนี่ยตีนไก่เต็มเพียบเลย ร้านใดกันมีตีนไก่แต่คนเขาหลาย <laughs> ร้านไหนคนเขาอันมีตีนไก่คนเขาหลายก็ไปซื้อ กินกิน เขาก็ฝรั่งก็ยังกินเป็นเลยเสมอนะ ตอนนั้นพ่อใหญ่ตกใจว่าก็เอาตีนไก่ต้มน้ำพ่อใหญ่เปิดหม้อไปตกใจว่าพ่อใหญ่ในนาซีดนะเสียว่าเป็นผัวแกงว่าบ่แม่นผัวตกใจอีหลี ผัวที่รักคืออะไรเนี่ยมัน อันกำลังอัน เฮ็ดธุระอยู่เนาะ ผัวเลยเอิญมาที่รักคืออะไรนะเปิดมาเจอตีนไก่เต็มหม้อ <laughs> พ่อใหญ่ตกใจ อ๋อตีนไก่เนาะเธอเอามากินเหรอมากินได้เหรอกินได้สิ ตัวไก่ยังกินได้ทำไมตีนไก่ยังกินไม่ได้มัน <laughs> มีการลงถ่ายบัน แล้วถ้าฉันนอนหลับเธอจะมากินตีนฉันนี่ถ้าเกิดฉันนอนหลับน่ะ <laughs> พ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่ยาน นั่นแหละพี่น้องกลับมาจากเหตุงานกันนะกันเลยว่าเออเนาะ มาคุยกับพี่น้องจักหน่อยว่าเออเป็นไดเนาะแบบนี้ อากาศก็ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้บ่ปานใดพี่น้องมื้ออื่นนะเห็นก็ประกาศไว้แล้ว41 องศาในประวัติศาสตร์ของอังกฤษจ้า พวกโรงพยาบาลก็เต็มไปเพียบเลย โรงพยาบาลในประกาศเมื่อวานว่าเห็นประกาศเมื่อวานว่า ยานั่นสิมีอันหยังหลายนะเพราะว่าเกิดว่า คนเป็นโควิดก็สิมีอัน เกิดว่าคนผู้เฒ่าเนาะ เกิดสิอากาศก็สิร้อนน้ำก็สิช็อกนะมันเกิดอะไรที่ง่ายๆนะพี่น้อง ก็สิเพิ่นก็เตรียมไว้ทุกอย่างนั่นล่ะเพราะบ้านเพิ่นบ่เคยร้อน นะ อันก็บ่เข้าใจคือกันบ้าน แต่ก่อนก็ว่าอยู่เมืองหนาวกันว่ามีโควิดกับโรคระบาดง่ายอ้าว ระบาดมันหนาวมันโรคมันเชื้อโรคก็ระบาดง่ายอ้าวบัดนี้พอมาฮ้อน ก็บ้านคนก็สิตายง่ายเด้บัดนี้เอ้าเอาว่าก็ไป ก็แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่นะพี่น้องเอ๋ยจักสิว่าจังใดเนาะ ก็เลยไปกินกาแฟจักหน่อยก่อนไปเฮ็ดงานบ้านต่อ งานบ้านบ่มีมื้อแล้วพี่น้องงานบ้าน สารพัดสารเพ นั่นล่ะ นี่แหละคือเมียฝรั่ง <laughs> เมียฝรั่ง เป็นทุกอย่าง เป็นทั้งแจ๋วเป็นทั้งงานแม่บ้านเป็นทั้ง อู้สารพัด มาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ กันเว้าไปผู้ใดว่า อันจมให้ยามปานนั้นว่าอยากได้ผัวฝรั่ง ก็สิว่าเด้ <laughs> บ่ได้จมเว้าฟังซื่อๆเว้าเรื่องงานบ้านจ้าบ่ได้จมเรื่องผัวฝรั่งเว้าเรื่องงานบ้าน <laughs> งานบ้านอยู่ไสก็คือกันนะเนาะเฮ็ดบ่แล้ว งานบ้านมันมีวันเสร็จนะคะ ทำตรงนั้นก็เหลือตรงนี้ทำตรงนี้ก็เหลือตรงนั้น จีปาถะ ทุกมือทุกหมองก็เฮ็ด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 สารพัดสิเฮ็ด นั่นแหละพี่น้องมาบอกสู่ฟังเนาะจังไดก็คิดฮอดกันคิดฮอดกันได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ไหนก็ได้บ่ว่าแต่อยู่เมืองไทยอยู่ อันอเมริกาอยู่อันเยอรมันอยู่แต่ก็คิดฮอดกันนี่พี่น้องบอกมาได้เด้ออยู่เมืองใดก็ส่งข่าวกันวัน อยู่พุ่นฮ้อนอยู่พี่หนาว อันสมัยสมือเนาะโซเชียลมันหากันง่ายเนาะลางเทื่อก็ได้คุยกันคนไม่เคยรู้จักกันแต่ก็คุยกันมีความสุขนะ นี่แหละ คนบ่เคยรู้จักกันแต่ก็คุยกันมีความสุข แต่สักมื้อหนึ่งก็สิรู้จักกันได้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะกันว่ารู้จักกันใน YouTube ก็ซ้ำมาคนรู้จักกันนะเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ อัน จังใดคลิปนี้ก็พอคลิปนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้าเด้อจะได้รู้จักกันหลายๆกว่าเก่า <laughs> กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะพี่น้องอย่าลืมเด้อจ้าเด้อพี่น้องที่ใส่กระไดเนาะโอเคจ้าสวัสดีค่ะ